สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณพ่อแนะนำตัวนะครับผม
ผมกะ พ่อใหญ่ท่องล่ะชื่อเพิ่นเอิ้นเล่นแต่ว่าชื่ออีหลีพ่อใหญ่จริต ดำนิล
ครับ
อยู่บ้านจานหมู่5ครับผม
อำเภอสุวรรณภูมิ
อำเภอสุวรรณตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมินี่แหละครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดเฮา
ครับผม
ครับ พ่อทองตอนนี้พ่อทองเฮ็ดเป็นเกษตรผสมผสานบ่ครับ
แม่นครับ
พื้นที่ของพ่อทองนี่จักไร่อยู่นี่
กะรวมทั้งเบ็ดเสร็จก็สิประมาณ2 ไร่นี่ครับผมมึงประเมินมึงประมาณนี้แหละ
2 ไร่
ครับผม
ก็คือมีทุกอย่างเลย
ครับทุกอย่าง
ครับเดี๋ยวให้พ่อทองพาชมสวนเกษตรของพ่อทองเนาะ
ครับผม
ว่ามีหยังเนี่ย ครับ เอาเดี๋ยวให้มาเบิ่งตัวนี้ก่อนนี่อยู่ทางหลังพ่อทองนี่อันนี้คือหยังนี่ ปีกล้วย
ปีกล้วยกล้วยกำลังสิออก หน่วยออกหยังนี่ละ
นี่ครับพี่น้อง ปีกล้วย มี2 ปีเลย
ตัวนี้ก็กล้วยน้ำว้าเฮาธรรมดาแหละแต่ว่าเฮ็ดให้เพิ่นเตี้ยนะ
ครับ
เพราะว่ามันอยู่ในสถานที่จังซี่มันล่มมันหยังเฮา มันอยู่ที่โล่งที่หยังอยู่ในถงในหยังทานนะ
ครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทาง อันนั้นก็ออกหวีแล้วเนาะกล้วยเนาะตัวนี้
แม่นครับออกแล้ว
นี่ก็ออกหวีแล้ว นี่โอ้ นี่พี่น้อง ขนาดต้นเตี้ยๆออกหวีแล้ว อันนี้ก็เป็นบริเวณทางหน้าเนาะพ่อเนาะ
ครับผมบริเวณเขามาว่าสิยกบ้านยกหยังยกหยังพอได้มาอยู่เขาบ่ทันได้เฮ็ดดอก
อันนี้เป็นนี่ยังครับเป็น ข้างนี่ยัง
เป็นข้างบกบัวบกหยังเขาเฮ็ด
ข้างบวบ
กันดินกันหยังกันล่มกันหยังไปหาผักเฮานะมันยันผักมัน
อ๋อ ครับครับเดี๋ยวเขาเดินเดินไปทางหน้าเลยครับ ข้างบวบเนาะ โอ้มันเฮ็ดขึ้นดีตัว
ข้างบกบัวนี่เขาก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังดอกเขาก็เฮ็ดให้มันเนื่องๆแน่
ครับ
เพื่อหน่วยของเพิ่นสิได้ยืด แต่ถ้าเฮาเฮ็ดตรงจังซี่หน่วยเพิ่นสิค้างหน่วยมันสิบ่งามเวลาเจ็บเกี่ยวไปขายไปหยังนี่มันสิก็สิบ่งามเบิ่งบ่สวยงาม
ก็เลยเฮ็ดแบบเอียง
ครับเอียงให้หน่วยเพิ่นย้อนลงแหม
ๆอ๋อเอียงๆเขาบ่เฮ็ดแบบตรงคือบ้านเขาเลย
แม่นครับบ่เฮ็ดให้ตรง
อันนี้ก็เป็นปล่องเขา
เป็นปองเขาย่างเขาไป ทำงานทำหยังของเฮาล่ะเจ็บผักเจ็บหญ้านั่นล่ะ เฮาสิบ่ได้ย่างอ้อมยากนะ
ครับ โอ้นี่อันนี้หน่วยยังครับนี่
ตัวนี้มันสิเอิ้นว่าจังไดล่ะ
หึ บักฟักบ่
อันฟักของพ่อเองแล้วนี่
อืม ฮะฝักของพ่อ <laughs> ฝักของพ่อมันก็อยู่ของพ่อแล้วมันขึ้นมาอยู่นี่
<laughs> ฟักของพ่อ กับฟักของพ่อละ
โอ้ ตายแล้ว
ฟักของพ่อพ่อเจ้าว่าพ่อชื่อหยังได้บ่ฮู้เด้ <laughs> ฟักหยังบ่ฮู้
ฝักของพ่อก็มีสองหน่วยแล้ว
บ่ฟักของพ่อนะ
นำมาทันแล้วบาดทีนี้อันนี้
เอาพ่อชื่อทองกับสิฟักทองตัวเนาะ
อันนี้ข้างยังนี่
อันนี้มัน สารพัดประโยชน์คือกันทั้งบักทั่วนี่กับฟักของพ่ออีกเลยนี่
ฟักของพ่อยังมาหลายฟักแท้
มันหลายพันแหม
อันนั้นฟักเง่าอันนี้ฟักกลม
ฟักกลม
โอ้โถ
อันภาษาบ้านเฮาเขาว่าบักอื่นละ
อ๋อ หน่วยใหญ่เลย
บ่ทันใหญ่เลยนี่กำลังเป็น
ครับ
บ่ทันโดนนี่
อันนี้ก็เฮ็ดเป็นแบบอุโมงค์เลยเนาะ
แม่นอุโมงค์หมู่นี้เฮาก็สิใส่เสือกฟางเสือกหยัง
ครับอ๋อ
ที่เขาเอาเฟืองให้งัวให้หยังแล้วนะ
ครับ
เพิ่นถิ่มไว้ซื่อๆมันก็เสียซื่อๆเฮาก็เอามาตัดต่อเฮ็ดเป็นอุโมงค์ของเฮาขึ้นมาจังซี่นะเฮาบ่ได้บ่รับบักซื้อ
อันนี้ก็คือปลูกบักถั่วฝักยาวพร้อม
แม่นปลูกไว้พร้อมหมดรุ่นนี้เฮาก็สิโละเฮาก็ปลูกแนวอื่นไปจังซั่นแหม
ครับ โอ้ โอ้ นี่หลายหน่วยเลยบาดนี้
ตัวนี้บักกับมันก็บักฟัก บักแฟงดอกหมู่นี่
บักแฟง
เออ บ่แม่นฟักของพ่อเด้
<laughs> โอ้ นี่บักแฟง โอ้ หน่วย เบิ่งหน่วย
แต่ว่าบ่อยากแพงปานใดดอก บ่สมชื่อ
เอ้า เราขายจังได๋มื้อนี้บักฟักบักแฟงน่ะ
เพิ่นก็สิขายเป็นกิโลคือเก่าตั๊ว
ขายเป็นกิโล
แม่น
ขายจังไดครับ กิโลเท่าใดเฮาอยู่
บ่ฮู้คือกัน ก็แล้วแต่ตลาดของเพิ่นสิรองรับลงมา เพิ่นส่งได้จังได๋ เดี๋ยวนี้มันก็เป็นการส่งอยู่
ครับ
เฮาก็ขายตามพื้นบ้านเฮานั่นล่ะ พอได้แหน่ พอได้ใช้ได้สอย
ครับ
ผู้เพิ่นไปทางหน้าทางหยังเพิ่นก็สิได้นำเฮาไปจังซี่แหม
อันนี้แม่นผักหยังนะพ่อ
ตัวนี้มันแต่เก่ามันก็สิเป็นแปลงผักแพวเด้ แต่ผักขะแยงเพิ่นเกิดแซมขึ้นมา
โอ้ ผักขะแยงเลย
แม่น เพราะว่าถ้าตันเฮาสิเฮ็ดใหม่มันก็เฮ็ดบ่ยาก
นี่ท่านผู้ชม
ว่าช่วงนี้มันก็ตลาดมันบ่ปานใดนะ มันก็เจ็บทางอื่นก็ได้จังซี่ เฮาก็บ่ได้มาเร่งเอาในจุดนี้นะ คันเฮาเฮ็ดไปหลาย บำรุงไปหลายจังซี่ เฮาก็เอาบ่ทันจังซี่ เพราะว่าตลาดรองรับมันบ่มีช่วงนี้
ครับ
มีก็บ่หลาย
โอ้ หลายแปลงตัวนี้ แปลงใหญ่เลย
มันก็ต้องเฮ็ดแปลงจังซี่ คันบ่เฮ็ดแปลงจังซี่ เฮาสิเฮ็ด อันเฮาสิ ตอนเฮาสิควบคุมน้ำ เฮาสิเฮ็ดหยังบ่ได้เลยเด้อครับ
ครับ โอ้ ก็
คือว่าตัวนี้ต้องการน้ำ คันเฮาสิเอา คันมันแปลงเดียวกัน เฮาสิเอาตัวน้ำตัวนี้ออก
ครับ
เฮาก็เฮ็ดบ่ได้ เฮาก็ต้องเฮ็ดเป็นล็อก แล้วเฮาต้องใส่ท่อน้อยจังซี่
ก็คือเฮาต้องปลูกในพื้นที่มันลุ่มแม่นบ่
แม่นครับ
พื้นที่ต่ำ
แม่น
แต่เวลาปล่อยน้ำให้น้ำมันขัง
ครับ ผักทุกชนิดนี่ ผักหมู่นี่มันสิเป็นผักน้ำ แต่ภาษาแต่เก่าโบราณเฮานี่มันเป็นผักน้ำเด้
ครับ
ผักน้ำ แต่ว่าคันเฮาอนุบาลจากเฮาที่เฮ็ดมาแล้ว จังศึกษา แล้วก็พยายามเบิ่ง
ครับ
การเจริญเติบโตของเพิ่น ลางเทื่อเพิ่นกะบ่ต้องการน้ำปานใด
อันนี้มันผักหยังครับ คือเป็นปุ่มๆ ดีเด้
ตัวนี้เป็นผักบุ้งกีบครับ
ผักบุ้งกีบ
แม่นครับ ผักบุ้งกีบ
โอ้ พุ้นน่ะ คือหลายเด้
เปิดเบิ่งกัน ตัวนี้มันสิได้ใส่สิเกี่ยวตัดเอาเลยเด้ ผมบ่ได้ปลูกผักหมู่นั้น ผมปลูกหมู่นี้มันสิบ่ได้รีไซเคิลยาก
เหลียวเบิ่งว่าแม่นหญ้านี่บ่แม่นเด้นี่ ผักเด้นี่
นี่เปิดเบิ่ง มันสิเป็นลำของเพิ่น เฮาก็เอาเกี่ยวเกี่ยวเลย
ครับ
เกี่ยวสองเทื่อก็ได้ดอก5 บาท
เอาไปยังถามเนี่ยก่อนเป็นหยังคือตั้งชื่ออั่นตาทอง5 บาท
ตาทอง5 บาทนี่ก็คือว่าผักทุกชนิดเฮาสิส่ง5 บาทเหมือนกันครับ
ในสวนเฮาเนี่ยนะ
แม่นครับ
โอ้ 5บาท
แต่ว่าถ้าเป็นโรคอะ ไม่เกิน
ไม่เกิน5 บาทเหมือนเดิม
เออแม่น
เอ้าคือว่าเฮาคือว่าขายเอาแบบ10 บาท20 บาทคือผู้อื่น
ตัวนี้ก็จังเฮ็ดมาแล้วจังไงเฮ็ดมาที่แรกมันก็เปลี่ยนอยู่แต่ว่าผู้เพิ่นสิไปเพิ่นที่เอาไปขายต่อเพิ่นก็บ่ได้จังซี่แหมเฮาว่าเฮาเฮ็ด4-5
ครับ
บาทจำสิเฮาก็อยู่ได้
ครับ
เออเพราะว่าผักของเฮาเฮาก็ควบคุมได้จังซี่แหมเฮาก็พอไปได้
ครับ
เออก็เลย
คือจังได๋ก็อยู่ได้อยู่แล้ว
แม่นอยู่ไปได้
ครับครับครับ
เฮาเป็นบริษัทนะ <laughs> เอาบริษัทแรกว่าต้นมือแรก
ครับ
เออเฮาก็สิเฮ็ดได้ในจุดนี้
ครับเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งทางพุ่นเนาะ
ครับ
มีหยังเนี่ยอันนี้ก็มีมะละกอ อันนี้ก็ต้นยอ
แม่นครับซ้ำนี่เป็นหน่วยเดี๋ยวได้เพิ่นเจ็บไปเลยมื้อเช้าลงไปขายแล้ว
น้ำพ่อทองจังไดครับนี่
ระบบน้ำนี่ก็คือผมสิใส่เครื่องเบนซิน
ครับ เครื่องเบนซิน
เครื่อง 2 นิ้วเฮานี่แหละ
มาตั้งสูบ
ตั้งสูบดึงขึ้นนี่
อันนี้
หาแปลงที่มันสูงกว่า
แม่นแม่นแม่นหม่องนี้บ่ครับที่เฮาสูบขึ้น
นี่แหละครับต้นมันสิมีแป๊บแป๊บตัวนั้นส่วนนั้นสิมาสูบเลย
อ๋อ
สูบเฮาก็ตั้งเครื่องอยู่เฮาก็ติดได้เลย
สูบขึ้นมาเลย
เออมันสิไปออกพุ่นคือเฮาต้องการให้มันออกนี่มันก็สิมีหม่องออกอยู่นะ
ครับ
เออแต่ว่าเฮาไปลงแปลงสูงก่อน อัดแปลงสูงนี่ให้เต็มก่อน
ครับ
แล้วก็มันสิมีท่อมาทุกแขนง
ครับ
อยู่นี่มีท่อทุกแขนงเลย เฮาต้องการลงแปลงใดเอาแปลงใดออกมันก็สิออกได้
อันนี้ก็สิเป็นปลูกข่า
ปลูกข่าผสมผสาน
ครับ
ผักหมู่นี้ก็คือเฮาเฮ็ด มันสิเป็นพวกผักขมผักหยังผักปังผักหยังเฮาก็เอาใบพวกผักตลาดเพิ่นมาหว่านผสมไปแน่นะเพราะมันใหญ่แน่เฮาก็ลก
ครับ
เก็บเอาขายเทื่อละอย่างแหม
มีพริกป่นนำ
แม่นผักหมู่นี้มันสิบ่งำกันเด้
ครับอ๋อผักปังพริก
ผักเสี้ยนผักหยังมีหมดอยู่นี่มีฮอดผักชีจีนผักหยังพร้อม
ชีจีนชีไทย
เออหมู่นี่เฮาก็ลงไว้จังเป็นมะระมะหยังเพิ่นสิขึ้นของเพิ่นเฮาก็ให้มันขึ้นค้างไปจังซี่นะ
โอ้เฮ็ดค้างไว้พร้อม
เออเพราะว่าค้างเฮาค้างอย่างยื่นนะ เออเฮาหันมาบ่มีแนวใส่เฮาก็ปล่อยมันโล่งไว้จังซี่นะ
ครับ
หมู่นี้ก็สิเป็นมะระมาหยังแต่ว่าเฮาบ่ต้องการถ้าเฮาปลูกผักเฮาก็สิตัดเพิ่นออกนะ เดี๋ยวนี้ถ้าเพิ่นเป็นยอดเป็นหยังอยู่มันก็เอาไปขายได้ยอดมะระนี่ก็ลวกกินได้เด้
ครับ
แซ่บอยู่นี่แต่หมู่นี้
อ๋ออันนี้เป็นค้างมะระเลย
บ่แม่นเป็นค้างผักแหละแต่เก่าเพิ่นเกิดมานะเพิ่นก็เลยไปให้คุ้มไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเฮาบ่มีผักทางล่าง
ครับ
รองรับนะเฮาก็เลยให้เพิ่นไปก่อน
ครับ
ผู้เดียวก็เฮ็ดไปจังซี่แล้วกันดินกันหยัง บ่ให้ดินพังดินหยังไปจังซั่นแหล้ว
ครับอันนี้ทางขางเนาะ
แม่น
เป็นพวกไม้ผลพวก บักเขียบ บักฮุ่ง ตะไคร้ เนาะบักพร้าวน้ำหอมบ่ครับนี่
แม่นพร้าวน้ำหอมปลูกว่าง เดือน6นั่นแหละโอ้ยเดือน6ปีที่แล้วบ่มันบ่ใหญ่มันหงำแหม
ครับ
มันบ่ขึ้น สิแม่นไม้หมู่นี่ล่ะว่าสิตัดไม้หมู่นี่ออกอยู่
ครับ มาเบิ่งตัวนี้โอ้นี่คือเป็นอุโมงค์งามแต่
อุโมงค์หักแล้วนี่แจ้งเทศบาลเขาอยู่นี่
อันนี้ผักยังนี่พ่อ
<laughs> ตัวนี้แม่น <coughs> เขาเอิ้นผักหยังล่ะผักใบเปคือผักใบเอียง
ผักเปหอมเปเพิ่น
เออผักใบเลื่อยมันคือใบเลื่อย
โอ้
ตัวนี้ก็จะเป็นบักฮุ่งเปลือกเสริมมาบ่ให้ว่างจังบักมะละมาหยังจังซี่มันก็ขึ้น
โอ้นี่ก็เป็นมะละเนาะ
แม่นมันก็สิขึ้นมา
เพิ่นมะละขี้นกบ่นี่
แม่นแม่นมันสมบูรณ์ซื่อๆเด้มะละขี้นกเฮาเด้
คุณน่ะบักฮุ่งพร้อมทั้ง นี่คือข้างบักละมะละแล้วก็
ข้างทุกข้างละแล้วแต่เพิ่นสิขึ้นเฮาก็แยกเอาตัวใดเฮาสิให้ขึ้นบ่ขึ้นนะ
บักบวบบ่นี่
แม่นโอ้ยบักงูเงี้ยวบักบัวงู
งูเงี้ยว
หมู่นี่จังเพิ่นหลง
มันคือ คดยาวดีแท้
จักมันต้องเป็นคืองูนั่นล่ะหมู่นี่บักบัวมันก็สิขึ้นของมันโดยอัตโนมัติเฮาก็ ถ้าเก็บไปขายได้นะเพราะว่าพื้นที่เฮาก็รักษาสองคนมันก็
ตัวน่ะ โอ้ยาวเลย
คันตัวใดเฮาบ่ต้องการจังซี่เฮาก็ รื้อเพิ่นออก ตัวใดเพิ่นแก่มีอายุแน่ก็รื้อออก คันมีเวลาจังซี่นะ
ครับ
แต่ว่าผักของเฮานี่มันสิอยู่จังซี่ตลอด
ครับ
ขายได้ทุกอย่างตลอดจังซี่นะ เพราะว่าตลาดมันก็บ่ใหญ่เด่น
ครับ อ่ะเอาย่างไปเรื่อยๆ โอ้เปื่อนนะ
มันก็มีแต่หน่วยมาละมาหยังเฮาก็ปลูกเพิ่นขึ้นเพิ่นเฮาก็ได้กินเฮาก็ได้เก็บขาย
ครับ
มีคนสั่งเฮาเก็บจังซี่วะ
โอ้นะหน่วยมะละ นี่ก็มะละ มะละนี่เฮาก็ขายจังได๋พ่อ
โอ้ยขายเป็นถุงถุงละ5 บาทคือกันนั่นล่ะ
ถุงละ5 บาทพร้อม
<laughs> ถุงละ5 บาทคือกันนั่นล่ะ
ทุกอย่าง5 บาทครับอยู่สวน
ตัวนี้ก็เป็นผักบุ้งแก้วข้างนี้ก็ผักบุ้งแก้วคือกันแต่ว่าตลาดมันรองรับบ่ได้เขาก็บ่เลยบ่ให้ปุ๋ยให้หยังเพิ่นนะบ่ให้พวกสารบำรุงใบบำรุงหยังเพิ่นนะก็ปล่อย แต่ว่าก็มีปลาที่ปล่อยไว้อยู่
ปลาปล่อยพร้อม
แม่น
ก็ปลูกผักบุ้งแก้ว
แม่นถ้าตลาดเวิบขึ้นเขาก็ สิฉีดฮอร์โมนหรือฉีดพวกพาดโกพาดหยังของเขานั่นมันสิขึ้นเลยว่าเถาะ ในตลาดรองรับบ่ได้ เฮาก็ฉีดบ่ได้จังซี่
ครับ
ตัวนี้มันก็สิเป็นเบี้ยเก่าที่เฮาเฮ็ดมาจากนี่ มันสิเกิดในจังซี่เด้
โอ้ อันนี้
เกิดหมด เฮาก็มาขยับ
ครับ
มาปลูกให้เป็นแนว
อันนี้กะเพรามันบ่นี่
มีบ่ อัน เอ้ย โหระพา
โหระพา
แม่น
โอ้ โหระพามันเป็นแปลงเลย
มันสิเกิดเองเลยนี่ ก็เฮามาจัดให้มันเข้าระเบียบซื่อ
ๆ ครับ
นี่มาจัดให้มันเป็นระเบียบ นี่จั่งหอมเปรย์หอมหยังจังซี่มันก็ขายอยู่ตลอด
ครับ
เพราะว่าท่านตลาดเพิ่นได้นี่มันก็ หมู่นี่มันสิเฮ็ดได้ไว แต่ว่าถ้าเฮาไปเฮ็ดแล้วมันสิยาว มันขายบ่ได้ มันงาม
ครับ โอ้ บักหุ่งแหม คือดกแท้ เออ ทุน นี่ก็ปลูกหอมเนาะ
เออ เสริมไปนำ
ปลูกหอม
ตัวใดมันงำก็เอาออก
ปลูกหอมเสริม นั่นน่ะ หอมกะกำละ 5 หอมกะกำละ 5 บาท
กำละ 5 บาทเบิด <laughs> ตัวอย่างนั่นแหละ
โอ้ บักหุ่งกกนี่ ดกแท้
โอ้ ตัวนั้นเพิ่นเอาไปกินประจำเลยนั่น บักอัน บัก บ่แม่นบักหุ่งตำแม่นบักหุ่งกินสุกแหม
มันคือ
เพิ่นห่อของเพิ่นไว้ประจำเลย ดกแท้ มื้อนี้เพิ่นก็เก็บไปสามหน่วย นี่ก็ผักบุ้งแก้วเด้ ถ้าเฮาเฮ็ดขึ้นมันก็สิออกมาเลย
ครับ
ถ้าเฮาฉีดฮอร์โมนเฮาหยังออกเลยผักบุ้งแก้วเด้
อยู่บ่อนี่ผักบุ้งแก้วเบิดเลย
แม่น อยู่นี่ผักบุ้งแก้วเบิด ที่ปลูกไว้ทางข้าง คันตลาดเขาต้องการเฮาก็ฉีดฮอร์โมน ฉีดน้ำหมักเขา
ครับ
บ่เกิน 2 มื้อ
โอ้ กงนี่แม่คือดก
นี่เบิ่งนี่ละ นี่ละพันธุ์ต้นนั่นล่ะ
นี่แม่
พันธุ์ต้นนั่นละ
โอ้ เจอบักหุ่ง ดกแฮง ต้นเตี้ยๆ มันคือเกิดหลายแท้พ่อ
มันเป็นพันธุ์ที่เพิ่นแตกยอดแหม นี่ได้เอายอดเพิ่นออกเด้นี่ คิดว่าเพิ่นสิบ่ไหวนะ บ่ไหวกับลูก บ่กับหน่วยเพิ่นนะ เลยเด็ดออกเบิดยอด ยอดนี่ประมาณบ่ต่ำกว่า ต้นนี่บ่ต่ำกว่า 40 ยอด
โอ้ เด็ดออก
เฮาสิหักออกเลย เพราะว่าย้านแม่เพิ่นเลี้ยงลูกบ่ไหวนะ
ครับ อันนี้ก็ผักบุ้งแก้วคือกันหม่องนี้
แม่น แต่ว่าถ้าเฮาบ่ได้ฮอร์โมนบ่ฮอหยัง เพิ่นสิเป็นสีธรรมดาเด้ บ่ขาวเด้
ครับ
เพิ่นผักพวกหมู่นี้ต้องการอาหารอย่างเดียว ถ้าเฮาสิเอาไปขายไปหยัง หรือว่ามีตลาดสั่งนี่ เฮาให้อาหารเพิ่น เพิ่นสิออกมาเปลี่ยนสีออกมาเลย เป็นสีขาว เป็นผักบุ้งแก้วแหม
ครับ
ถ้าเฮาบ่ให้อาหารนี่สิเป็นสีคือผักบุ้งธรรมดา
ครับ ก็คือมีสองบ่อเนาะ ผักบุ้งเนาะ
แม่น มัน แต่ว่าผมเฮ็ดไว้อ้อมหมดทุกบ่อแล้ว เวลาบ่ต้องการก็รื้อออก
ด้านข้างก็สิเป็นปลูกต้นกล้วยเนาะ
ให้เพิ่นคุมดินคุมหยังซอยเฮาจังซี่นะ ได้กล้วยพันธุ์จังซี่มาเฮาก็ปลูกเพื่อเอาลูกเอาหยังเพิ่นไปขยายนำ
อืม
กล้วยพันธุ์กล้วยหยังมันก็
ครับ
เฮาก็สิบ่ได้ซื้อหลายเทื่อว่าไง
ครับโอ้นี่คือเป็นบ่องามแท้ตัวนี้ อืม
ตัวนี้ละบ่ผักบุ้งกีบ
ป๊าดผักบุ้งกีบงามครับ
กำลังถืกแดดถืกแดดจะได้เห็นงามเลย
เวลาปลูกคือเขาเด็ดแล้วก็ปลูกเลยบ่
บ่ได้ครับปลูกที่แรกนี่ ผมใส่เมล็ดพันธุ์
เมล็ดพันธุ์
แม่ลูกสาวสั่งมาให้จะใส่บ่ฮู้ 4 ขีด พัน โอ้ย3 ขีด 1200เขาสั่งมาให้
เขาปลูกแบบใดครับพ่อ
ขอว่านเราคือเฮาหว่านกล้าเด้
อืม
แต่หลังจากที่มันเกิดแล้ว
ครับ
ผมนี่สิบ่ได้เอาเม็ดพันธุ์เม็ดหยังออก
อืม
ฮอดยามเพิ่นเป็นดอกเพิ่นสิเป็นดอกเด้
ครับ
เฮาก็สิตัดลงนี่เลย ตัดลงในแปลงนี่เลย
อืม
ฮอดยามฮอดเวลาเพิ่นเดือน 5 เดือน 6เพิ่น เฮาก็บำรุงแหน่เพิ่นก็สิขึ้นมาจังซี่
ครับ
มันก็สิได้หนาจังซี่
อืม
เพราะเฮาสิเล่นบักเกี่ยวเลยเด้เฮาบ่ได้อันนี้เล่น
ใส่เกี่ยวเกี่ยวเอา
เกี่ยวเอาเจ็บบ่ได้เด้เจ็บเลยเกี่ยวเกี่ยวไปคือเฮาเกี่ยวหญ้านั่นล่ะ
มันก็แตกกันมาคือเก่า
แม่น
โอ้
เพราะว่าบุคลากรบ่หลายเฮาสิไปใส่หมู่ที่เที่ยวปลูกเที่ยวอันนี้อยู่มันเฮ็ดบ่ได้แหม
ครับ
มันต้องปรับมาใส่เจ้าของนำลางเทื่อ
อืม โอ้บักม่วงต้นน้อยๆยังคือเป็นหน่วยเหรอ
เป็นว่าเป็นหลายงาได้นี่แต่ว่าเพิ่น เอาออกซื่อๆแล้วมันสิบ่ไหว
อืม
นั่นแต่ต้นยังเป็นดอก
นี่ม่วงยังนี่
ว่าเป็นตามฤดูขึ้นได้นี่นะเพิ่น
ครับ
แม่บ้านเรามาปลูก
โอ้
ตัวนี้ก็เป็นแปลงผักพอง
ผักพอง
แม่นผักพอง
อืม
นี่มันสิขึ้นจังซี่ถ้าเฮาตัดออกมันสิขึ้นจังซี่เลย
ครับมันสิแตกขึ้น
แม่นเฮาตัด
ผักพองผักไผ่ อันเดียวกัน
บ่แม่น
ฮะ
ผักพองกับผักพายคนละอย่าง
คนละอย่าง
คนละอย่าง
อ๋อ
ผักพองนี่เป็นตระกูลเดียวกันกับผักบุ้งกีบ
ครับ
ที่เกิดอยู่นำนาเฮาสมัยแต่ดึกดำบรรพ์เฮานะแต่ผู้เฒ่าแต่เก่า
ครับ
แต่ว่าท่านมีการเกษตรบ่มีแปลงเกษตรเด้แต่กี้มันสิเกิดในนาเพิ่นสิมากินเกิดในห้องในหยังในหนองใดเพิ่นสิมี
ครับ
ผักพองเกิดมันสิเป็นดอกสีเหลือง
อืม
ก็แจ่วป่นแจ่วหยังแจ่วน้ำพริกเฮาเนี่ยล่ะหมู่นี้ผู้เฒ่าแต่เก่าเพิ่นน่ะ
ครับ อืมเดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ่นเนาะ ทางพุ่นก็โอ้หอม เนี่ยนี่แม่ผักยังนี่บ่นี่
ไอ้ ตัวนี้ผักแพวผสมเพิ่นสิเกิดมาเองหมู่นี่เป็นผักขะแยง
โอ้คืองามแท้
ผักขะแยงขะหยังนี่เพิ่นเกิดง่ายเพิ่นว่าเพิ่นเกิดมาผสม
เขามักน้ำเนาะ
บ่มันก็บ่มักปานใดในน้ำเพิ่นเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำในลางมื้อนี่ผมให้แห้งหมดเลย
ครับ
นั่นจังแปลงนั่นเห็นบ่ทยอยเอาออก มันจะมีล็อกการล็อกออก นี่ท่อน้ำมีทุกจุด
โอ้นี่ก็หอมปลูกหอมอีกแปลงหนึ่ง
เออหอมมันก็เฮ็ดไปจังซี่มันสิมันสับเปลี่ยนดินในลางเทื่อเปลี่ยนพืชพันธุ์พืชแหม
ครับ อันนี้ยังนี่
ตัวนี้ละผักกันลูกสาว
ผักแพรว
ผักลูกสาว
โอ้ลูกสาวลูกสาวชื่อแพรวโอ้ยเนาะ ก็สิไปนำมาทันนั่นแหละบาดนี้ โอ้ผักแพรว
อยากนำกันอยู่เนาะ
โอ้ยอยากเห็นหน้าน้องแพรวแล้วบาดนี้
อีกสักครู่
โอ้นี่นี่นี่โอ้ดกคักหลายครับ
ตอนนี้เขาก็ตัดปั๊บ เขาก็ตัดเป็นช่วงสิไปตัดตลอดไปบ่ได้เด้
ครับ
มันสิเอาบ่ทันถ้าตลาดรองรับหลายถ้าช่วงมันขึ้นนี่มันทำนี่มันบ่พอเด้
ครับโอ้บ่พอเลย
แม่นได้หาคนมาตัดซอยพุ่นนี่
โอ้คือตัดเป็นช่วงตามเขาสั่งก่อน
แม่นเฮาก็บ่ต้องบำรุงอีหยัง ถ้าเฮาไปบำรุงหยังเป็นฉีดฮอร์โมนฮอหยังปั๊บเฮาเอาบ่ทันมันแก่
ครับโอ้
แก่มันก็สิบ่เป็นตาเบิ่งบ่เป็นตากินนั่นล่ะ
ครับ โอ้ตัวนี้ก็เริ่มไหวแล้วบ่หม่องนี้
บ่หลีกำลังเตรียมขึ้นเด้เนี่ย
โอ้เตรียมขึ้นไหม
เตรียมขึ้นต่อช่วงจากเพิ่นหมู่นั้น
โอ้
แต่ว่าเฮาสิไปเฮ็ดพร้อมกันบ่ได้
ครับ
เออนั่นตัวนี้ปลูกตัวนั้นกำลังเตรียมพื้นที่ไว้เด้นั่น เฮาสิไปเฮ็ดขึ้นพร้อมกันตลาดไปบ่ทัน
ครับก็คืออันนึงเบิดไปอันนึงเฮาก็ต้อง
แม่น
ปลูกขึ้นมา
มีสำรอง
สำรอง
สันเฮาเวียนมาฮอดนี่ปั๊บหมู่ที่เฮาตัดมาก่อนเพิ่นก็สิขึ้นมาเฮาก็สิรับช่วงพอดีนะ
อ๋อ
คือว่าเวียนบ่ให้ขาด
ครับ
แต่เมื่อตลาดเพิ่นต้องการแล้วมันขาดบ่ได้เด้ มันขาดเฮาก็เสียลูกค้าเลย
โอ้พุ่นน่ะผักเพิ่นนี่งามคักครับอันนี้เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศนี่นะครับบรรยากาศโดยรอบ
สวนพ่อใหญ่ 5 บาท
ทุกอย่าง 5 บาทโอ้ผมเคยเห็นนี่ละโอ้ก็คือได้ฉายาเลย 5 บาทพ่อทอง 5 บาทโอ้ผู้ใดบ่ฮู้จักบ้านจานนี่คือสิเป็นไปบ่ได้ดอก
แต่ว่าแถวอื่นได้ฮู้จักหลายเพราะว่าวัดจานเพิ่นปลูกผักหลาย
ครับ <laughs> โอ้บ่อนี่หม้อนี่ก็เลี้ยงปลาเนาะ
ปลาธรรมชาติเฮามาปล่อย
อ๋อปลาธรรมชาติ
ปล่อยมันสิเป็นปล่อยพวกปลาหว่านแหหว่านหยังปลาตะเพียนปลาหยังได้มาแหน่จังซี่คือว่าเฮาสิเอามาปล่อยนี่เพราะหยัง
ครับ
ปล่อยนี่ก็บ่เป็นเชิงเลี้ยง
ครับ
ปล่อยคือทำความสะอาดพวก แหนพวกขี้ไคลน้ำให้มันออกจากผักเฮาแหม นี่ตัวนี้
ครับ
เพิ่นสิเพิ่นซอยกินคือไหนปลากินพืชพวกปลานิลปลาตะเพียนนี่
อันนี้เฮาบ่ได้หัวอาหารเลยให้เขากินแหนแดง
เออก็เพิ่น
ครับวัชพืช
แม่นผักบุ้งจังซี่เฮาก็ปลูกให้เพิ่นกินได้สิบ่ค่ะ
อ๋อปลูกผักบุ้งให้เขากินนำข้าง
เออให้เขากินทั้งข้าง
โอ้พุ่นน่ะมีคันแท้แบบว่าให้ย่างแบบสะดวกสบาย โอ้นี่ครับ เวลาปล่อยน้ำมันก็เขาก็จะเป้งไปตามนี้เลยเนาะ
แม่น
สิง่าย
ตามคันล็อกนี่อยู่นี่ก็มี
ล็อกไผล็อกมัน
เฮาบ่อยากให้ปลาลงเฮาก็เอาหมู่นี่งมเฮาก็เปลี่ยนออกจังซี่นะ ถ้าเฮาบ่ต้องการให้เฮาเนี่ยมึงว่าพืชเฮามันสิเหงาสิหยังจังซี่บางทีดินนั่นมันสิมีคาร์บอนหลายจังซี่แหม
ครับ
มันสิเป็นดินเน่าดินหยังจังซี่เฮาก็บ่ต้องให้น้ำเพิ่น
ครับ
ให้เพิ่นได้รับอากาศ
ของเฮาอยู่นี่เฮาใส่ปุ๋ยหยังครับปุ๋ยคอกธรรมดาได้บ่
อยู่นี่แทบสิบ่มันใส่บ่ได้เลยคันเป็นแพ็คน้ำนี่ใส่ปุ๋ยบ่ได้เลย
แม่นบ่ก็คือ
มันสิเป็นตะไคร่น้ำ
ก็คล้ายๆแบบปลูกตามธรรมชาติ
แม่น
โอ้บ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยคอกเลย
บ่ได้
ปุ๋ยเคมีก็บ่ได้ใส่
เออเพิ่นสิกินของเพิ่นในหมู่สูนเน่าตัวหยังคันมันเน่าแฮงจังซี่เฮาก็ สิโกยขึ้นได้นั่นมีแต่ ใช้ มือเจ้าของเลยโกยขึ้นเองนั่นเป็นนั่น โกยคือการผสมดินแหม
ครับ
เออให้ คาร์บอนมัน ละลายออกแน่จังซี่นะก็ซอยกันไปจังซั่นนะ
ครับ อ๋อนี่ให้เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องก็คือเป็นล็อกเป็นล็อกผักของเขาเลย นี่ครับ โดยรอบ นี่ครับอยู่ทางข้างก็จะเป็นหนองหมู่บ้านเนาะ
แม่น
คือหนองหยังครับทางพุ่น
ห้องแฮ
หนองหันหำแฮ
ห้องแฮ
ห้องแฮ
แม่น
โอ้หนองห้องแฮ
โอ้เดี๋ยวที่บ่แม่นน้อยเด้นี่พุ่นลงไปฮอดขึ้นฮอดพุ่น
ก็คืออยู่ติดน้ำก็คือสบายเลย
เลิก เดี๋ยวนี้ก็ สิบ่สองหัวพุ่นบ่น้ำเลิกอยู่นี่
ปลูกพืชนี่คือหายห่วง
แต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่ได้เปลืองน้ำ
ครับ
เพราะเพิ่นอยู่ที่แรกเพิ่นเขามาลื้อนี่ เพิ่นอยู่กับเฒ่าแก่เขาแหม
ครับ
ไปเป็นคนของเฒ่าแก่หาหม่องลงดินลงหยังให้เพิ่นเอาดินดากมาอัดให้
ครับ
แต่กี้ที่มันสิอยู่พุ่นเด้อยู่ต่ำต่ำพุ่นเด้
ครับ
เพิ่นเอาดินดากนี่มาอัดให้แทรกเตอร์เพิ่นบดให้เฒ่าแก่นะคือว่าเฮาเฮ็ดงานนำเขานะเฮาเป็นแสลายไม้เขาเว้าง่ายว่าเถาะ ตอนเพิ่นมาลื้อนั่น
ครับ
ปี52
แล้วพื้นที่ ดินอยู่หม่องนี้มันเป็นดินแบบใดพ่อ
พื้นที่จังซี่มันก็สิเป็นดิน หมายความว่าดินเก่าคือดินใหม่
ดินนี่แหละครับดินเก่าหม่องนี้
ดินเก่าหม่องนี้แต่กี้มันเป็นดินเกลือเด้ดินเค็มเด้เป็น
อันนี้
มันอยู่ในห้อง
อันนี้เฮาได้ถมดินขึ้นแม่นบ่นี่
ถมขึ้นดินห้องนี่เอาขึ้นมานี่เบิดแต่เก่ามันสิเลิกลงจากนี่ถ้าพื้นเก่ามันสิเลิกลงจากนี่ประมาณ2 เมตร
ครับ
มันอยู่ระดับห้องตีนห้องพุ่นไหม ตีนใต้ถนนลงไปอีกเด้
ครับ
บัดนี้ว่าสิเฮ็ดนาเฮ็ดหยังเพิ่นก็เลยเฒ่าแก่เพิ่นเล่าดินดากดินหยังมาใส่ให้
ครับ
เอาแทรกเตอร์บดให้ลงไปเบิ่งเดี๋ยวนี้พื้นล่างมันส่ำปูนซีเมนต์ได้บ่โลมเด่น
อ๋อ
โลมอยู่แค่นี้ก็คืออยู่แค่นี้ข้างล่างนี่สิส่ำปูนซีเมนต์เลย
แข็งเลย
แม่นเผลอๆเฮามื่นซ้ำ
แต่ว่ามันสิเป็นตมเนาะ
ตมเฉพาะนั่นล่ะก็มันสิได้เปลี่ยนดูเพราะว่าดินพื้นล่างมันเป็นดินดากแล้วมันก็ อัดน้ำไปเลยน้ำบ่ได้ใส่หลายเด้
ครับ
ประมาณอาทิตย์หรือ2 อาทิตย์พุ่นล่ะสิได้มาสูบเทื่อหนึ่งประมาณน้ำมัน3 ลิตร เฮาสูบเฮาก็เลี้ยงไป
ครับ
ส่วนใดเฮาก็ สิใส่เฮาก็จังปล่อยลงมาจังซี่ก็เบิ่งซ้ำนี่มันก็ยังบ่ซึมน้ำซ้ำนี่บ่ซึมเด้ดินแปลงนี้ บ่ได้ซึมไปหาพ่อใหญ่พุ่นเด้บ่ได้ซึมไปพุ่นเด้
ครับ
มันอยู่ ยอมรับเพราะว่าเพิ่นเอารถแทรกเตอร์บดให้
ครับ
สองสามรอบ
ครับ แล้วก็สมมุติว่าผู้ที่สนใจเพิ่นอยากสิมาซื้อผักของพ่อทอง 5 บาทนี่ สิมาซื้อได้จั่งใด มีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับ จั่งใด
มีครับ มีเบอร์โทร
พ่อทองใส่เบอร์ใดครับ
แต่ว่าเบอร์โทรที่เพิ่นติดตามประจำก็คือ 093 แหละ 4535
ครับ
963 นี่
ก็คือสามารถโทรมาสั่งได้เลย
สั่งได้เลยเลย
โทรมาสั่งก่อนเนาะ สิได้เก็บถ่า
แม่นครับ
อันนี้เฮาขายในหมู่บ้านแม่นบ่ครับ ได้ไปขายในอำเภอสุวรรณภูมิบ่
เดี๋ยวนี้ผมบ่ได้ไปขายเลย คือว่ามันมีออเดอร์เพิ่นสั่งจังซี่ ผมก็จังสิเก็บแหม
ครับ
คันผักมันออกได้จังซี่ คันบอกผู้หนึ่งไปเพิ่นก็สิบอกกันเอง เพิ่นก็สิโทรมา เพราะว่าเพิ่นก็ฮู้จักเบอร์โทรเบอร์หยัง เพิ่นก็สิสั่งมา เอาเก็บผักอันนั้นอันนี้ไว้เด้อ
ครับ
200-300 เดี๋ยวเวลานั้นเวลานี้สิมาเอา เพิ่นว่าจังซี่แหม แต่ว่าคันสิมาเบิ่งงานเบิ่งหยัง คือว่าอยากมาศึกษาซึ่งหยังนี่ก็มาได้ บ่ได้แพงดอกความรู้ความหยังนี่ เพราะว่ามันเป็นเกษตรกรคือกัน เฮาก็อยากส่งเสริมกันทุกคน
ครับ
อยู่ในความพอเพียงของแต่ละบุคคล บ่ได้แพง บ่ได้อันหยัง
ครับ เอา
ตอนนี้มันก็สิอยู่ความขยันของเฮานั่นล่ะ
ครับ คันขยัน
ความหมั่นศึกษา เฮาก็สิเฮ็ดได้
คันขยันก็เฮ็ดได้ คันขี้คร้านก็ตามขี้คร้านแหละเนาะ
แม่นครับ แม่น
เอา ทีนี้ เอา ขอถามรายได้ของพ่อทองแหน่
รายได้
รายได้เป็นมื้อ เป็นมื้อหรือเป็นเดือน
เป็นมื้อครับ เป็นมื้อ
มื้อหนึ่งนี่ได้คร่าวๆ จักบาท
ช่วงนี้บ่ ติดโควิดมานี่บ่ปานใด บ่ อยู่ประมาณจัก
ที่เคยได้มาไหมครับ ได้เท่าใด
โอ้ เคยได้มาช่วงนั้นมันไปเว้าบ่ได้ดอก มันหลาย หมายจนได้จัดคิวให้เขา
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้มันก็อยู่ได้ประมาณพัน
มื้อหนึ่งไหม
พันกว่าแน่
มื้อหนึ่งบ่ครับ
แม่นครับ มื้อหนึ่ง
โอ้ ถือว่าหลายเด้นี่ ขนาดกำละ 5 บาทนี่นะ
กำละ 5 บาท
ได้มื้อเป็นพันเลยบ่ครับ
นั่นละ เกี่ยวซ้ำที่เวิ้งที่เห็นอยู่นั่น 200 เด้น
โอ้
พระผู้จีมันมากเด้
โอ้ อันที่ว่าเกี่ยวซ้ำนั่นนะ
แม่น 200 เด้
โอ้ 200
กะละกำ 5 บาทเด้ กำพี้เด้
อ๋อ
นี่หมู่นี่ลงเกี่ยวนี่ เกี่ยวส่ำนี่
ครับ
เกี่ยวส่ำนี่บ่ต่ำกว่า 30 บาทเด้ ที่
โอ้ เห็น เกี่ยวหน่อยๆ นี่นะ
แม่น เพราะว่าเพิ่นมากเด้
นี่เป็นฮอยเกี่ยวแหว่งๆ อยู่พี่น้อง
แม่น เพิ่นสิเห็นนั่น เขาสิมาจกเบิ่งว่าลักษณะใดอากาศมันเข้าบ่เข้านะ ก็มาเบิ่ง เฮาก็จกออกซอยเพิ่นจังซี่นะ
ครับ
แต่มันถืกแฮงแสงลงบ่ได้ ครับ สิเป็นเพลี้ย
นี่แหละครับ
เฮ็ดให้ใบเพิ่นเหลืองเพิ่นหยังจังซี่แหม เฮาก็มาจกออก จกไปส่วนออกนั่น
รายได้มื้อละพันเนาะ โอ้ ถือว่าอยู่ได้เนาะพ่อเนาะ ขนาดกำละ 5 บาท
เฮาก็เฮ็ดไปจังซี่หนึ่ง เฮาก็บ่ได้ไปขาย
ครับ
เฮาต้องรอแต่ออเดอร์เพิ่นสิสั่งมา บ่สั่งเฮาก็เฮ็ดเวียกแนวอื่นไปแล้วจังซี่
ครับ
หาเอาแนวหยังขึ้นจากผัก เฮ็ดขันท่งขันแท้ไปจังซี่แหละเนาะ
ครับ ครับ สำหรับคลิป ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อทองครับเนาะ ที่มาให้ความรู้นะครับ สำหรับผู้ที่สนใจเกษตรผสมผสานนะครับ สำหรับผู้ใดอยากสิมาเบิ่งงานดูงานก็คือโทรมาหาพ่อทองได้เนาะ
ครับ โทรมาก่อนเบิ่ง โทรมาเกริ่นเบิ่งก่อน หามื้อนั้นก็สิจัดเวลาไว้ให้นะ มันก็สิเป็นจังซี่นะ
ครับผม ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อทองหลายๆ ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ